ครับสวัสดีครับผมพบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของวันอังคารที่7เดือน9ครับปี64ก่อนอื่นนะครับท่านจะมาชมใหม่ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนในแอดนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเข้ารุดก็ขออภัยครับมาณที่นี้นะครับผมไม่มีอะไรทั้งมากมายครับช่องทางติดต่อครับผมเป็นไลน์ก็สอบถามตรงนี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมครับกับที่ผ่านมาใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลกันด้วยนะครับครับมาดูครับของวันที่7ครับมีเลขอะไรบ้างครับผม ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ชุดเด่นชุดรองครับอยู่ในตารางตรงนี้ครับลองจับคู่ดูเอานะครับ ชุด2ตัว ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านติดตามเคยนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเข้าหลุดก็ขออภัยนะครับมาณที่นี้ครับผมจุดเด่นจุดรองครับอยู่ในตารางนี้ลองจับคู่ดูเอานะครับ2ตัว3ตัวครับอยู่ในตารางตรงนี้ครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนในแอดด้วยนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ คนละ1ไลค์1ติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับผมไม่มีอะไรมากมายครับกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แอดให้เป็นแนวทางนะครับ ครับ ชุด2ตัวนะครับผมไม่มีอะไรมากมายคาดว่าจะมานะครับของวันที่7นี่ครับ ชุด3ตัว ลองจับคู่ดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับ สำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันอังคารที่7เดือน9ปี64ครับผมครับช่องทางติดต่อครับผมแอดไลน์สอบถามตรงนี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับแอดให้เป็นแนวทางครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมการตกพงอะไรขออภัยนะครับผมมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ